สวัสดีครับ บ้านแคคตัสน้องเฟิร์สนะครับ วันนี้จะพามาดูจัดแบบจัดเป็นสวนนะครับ เป็นเซตนะครับ สวยๆ มีหลายต้นหลายแบบนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็มี น้ำตะขอ มี อะไรบ้างนะครับ มีไดโนเสาร์ มีเอสโต มียิมโน ตัวนี้ก็มีขนนกเหลือง ขนนกขาวก็มีนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ดู หมุนให้ดูนะครับ ดู จัดเป็นเซตนะครับ ตัวนี้ จัดเป็นเซตก็สวยดีนะครับ เหมาะ กับการไปไว้ออฟฟิศ ไปเดินเล่นนะครับ ตัวนี้ สวยมากนะครับ ตัวนี้ ฝากกดแชร์ กดติดตามบ้านแคคตัสน้องเฟิร์สด้วยนะครับ ขอบคุณครับ